ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่ เจ็ดร้อยสามสิบเจ็ด ออกนอกด่านร่วมมือ สอง หากไม่มีความสัมพันธ์กับเยี่ยนอ๋องนี้เซี่ยลี่คิดว่าตนเองคงชื่นชมชายหนุ่มคนนี้มากในสักวันคุณชายเว่ยผู้นี้จะต้องกลายเป็นขุนขุนผู้ไร้เทียมทานไม่แพ้เหล่าขุนพลที่มีชื่อเสียงจากการร่วมก่อตั้งประเทศกับอดีตฮ่องเต้น่าเสียดาย นอกจากนั้นเขาไม่มั่นใจว่าสิ่งที่มองเห็นเป็นตัวตนที่แท้จริงของเว่ยจวินมั่วหรือเป็นเพียงสิ่งที่ต้องการให้ตนเห็นกันแน่ แม่ทัพเว่ยแผนของข้า เจ้ามีความเห็นเยี่ยงไรเซี่ยลี่เอ่ยปากถาม เว่ยจวินมั่วเงยหน้าขึ้นมาเอ่ยอย่างนิ่งสงบข้าน้อมรับคำสั่งขอรับ ดวงตาของแม่ทัพเซี่ยหดเกรงเอ่ยเสียงเข้มการไปครั้งนี้อันตรายยิ่งแต่เกี่ยวข้องกับความปลอดภัยของเขตชายแดนโยโจขอท่านแม่ทัพระวังตัวด้วย เว่ยจวินมั่วลุกขึ้นยกมือประสานขอรับ เช่นนี้ข้าขอท่านกลับมาอย่างปลอดภัยได้โดยไวเซี่ยลี่จ้องลึกไปยังเว่ยจวินมั่วเอ่ยขึ้นด้วยน้ำเสียงหนักแน่น เว่ยจวินมั่วไม่เอ่ยสิ่งใดพยักหน้าและเดินออกจากกระโจมไป นอกกระโจมใหญ่มองเห็นเขาเดินออกมาลิ่นฉังเฟิงและเจียนชิวหยางก็เดินเข้าไปหาลิ่นฉังเฟิงรีบเอ่ยถามเป็นอย่างไรบ้างเซี่ยลี่มอบหน้าที่ใดให้เจ้า เท้าของเว่ยจวินมั่วไม่หยุดเดินเดินตรงไปยังกระโจมของตนเอ่ยเสียงเรียบเรียกรวมทหารเตรียมตัวออกนอกด่านกำแพง ลิ่นฉังเฟิงชะงักรีบเข้าไปดึงเว่ยจวินมั่วไว้เจ้าว่าอันใดนะออกนอกด่านอย่างนั้นหรือ สายตาราบเรียบของคุณชายเว่ยกวาดมองแขนเสื้อของตนที่ลิ่นฉังเฟิงจับอยู่คุณชายลิ่นรีบชักมือกลับราวกับถูกมีดฟันลงมาขำแห้งขึ้นมาสองครั้งเอ่ยว่าเจ้ายังไม่บอกเลยออกนอกด่านยามนี้เพื่ออันใดทำสงครามนอกด่านเดิมมอพวกเขาก็เสียเปรียบออกไปฤดูนี้ก็ยิ่งไม่ได้นี่เองเป็นสาเหตุที่ต่อให้ทหารของต้าเซี่ยจะแข็งแกร่งเพียงใดก็ยังยึดการปกป้องเป็นหลักทำสิ่งใดไม่ได้เรื่องขี่ม้าพวกเขาสู้คนไปหยวนไม่ได้จริงๆนี่นา เว่ยจวินมั่วเอ่ยแม่ทัพเซี่ยมีคำสั่งให้ข้านำทัพออกนอกกำแพงล้อมโจมตีด้านหลังของพวกเป่ยหยวน แค่แค่คุณชายฉังเฟิงสำลักน้ำลายตัวเองโจมตีจากด้านหลังหรือสมองของเซี่ยลี่ไม่มีปัญหาใช่หรือไม่ แค่เจียนชิวหยางอดไม่ได้ใช้ศอกกระทุ้งคุณชายฉังเฟิงที่นี่ห่างจากกระโจมแม่ทัพเซี่ยเพียงไม่ถึงห้าสิบเก้าต่อให้สมองของแม่ทัพเซี่ยมีปัญหาท่านก็ไม่ควรพูดเสียงดังขนาดนี้นะ ไปเตรียมตัวเว่ยจวินมั่วเอ่ย ลิ่นฉังเฟิงเห็นเขากำลังจะไปจึงรีบคว้าเขาเอาไว้เจ้าจะบ้าหรืออย่างไรเห็นอยู่ว่าเซี่ยลี่ส่งเจ้าไปตายชัดๆทหารในมือเซี่ยลี่มีไม่ถึงหนึ่งแสนนายสามารถแบ่งให้เว่ยจวินมั่วสองหมื่นก็นับว่าไม่เลวแล้วนำทหารสองหมื่นไปล้อมเป่ยหยวนในทุ่งหญ้าหรือต่างจากไปตายอย่างไรกัน เว่ยจวินมั่วขมวดคิ้วคำสั่งแม่ทัพไม่อาจต่อต้านเห็นลิ่นฉังเฟิงกำลังจะเอ่ยบางอย่างคุณชายเว่ยลังเลอยู่ชั่วครู่ก่อนจะเอ่ยเสียงกระซิบเกิดเรื่องแล้วศึกครั้งนี้ต้องจบลงโดยเร็วที่สุด ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของลิ่นฉังเฟิงพลันเปลี่ยนทั้งสามคนไม่เอ่ยสิ่งใดอีกเดินตรงไปยังกระโจมของเว่ยจวินมั่ว เมื่อเข้ามาในกระโจมลิ่นฉังเฟิงจึงเอ่ยถามเกิดเรื่องอันใดพวกเขาไม่ได้รับข่าวในเมื่อเซียลี่ควบคุมเข้มงวดปกติแล้วเยี่ยนอ๋องจึงไม่เขียนจดหมายมาให้พวกเขาก่อนแต่หากเกิดเรื่องใหญ่จริงๆพวกเขายังมีช่องทางพิเศษในการรับจดหมาย เว่ยจวินมั่วนั่งลงบนเก้าอี้ย่นคิ้วพลางเอ่ยเซียลี่มิใช่คนทำอันใดบุ่มบาม ในเมื่อต้องการส่งข้าออกไปเกรงว่าคงเป็นคำสั่งของคนที่อยู่จีนหลิง เจ้าหมายถึง เว่ยจวินมั่วเอ่ยเสี่ยวเชี่ยนเย่ลงมือกับผู้ปกครองเมืองแล้ว ได้ยินเช่นนั้นสีหน้าของสองคนตรงหน้าพลันไม่น่ามองขึ้นมาเจียนชิวหยางเอ่ยเซียลี่ต้องการใช้โอกาสนี้สังหารคุณชายหรือ ลิ่นฉังเฟิงส่งเสียงหยันเอ่ยต่อให้ไม่ตายการไปครั้งนี้เกรงว่าทหารที่มีชีวิตรอดกลับมาก็คงมีไม่มาก ถึงตอนนั้นเซียลี่ยังสามารถใช้ข้ออ้างนำทัพล้มเหลวมาจัดการกับพวกเราได้ หากคุณชายไม่ไป เช่นนั้นก็จัดการโดยใช้ข้ออ้างขัดต่อคำสั่งของผู้บังคับบัญชาอย่างไรก็ต้องตายมิน่าเล่าเว่ยจวินมั่วถึงได้ตอบรับได้อย่างสบายใจถึงเพียงนี้ มองสองคนตรงหน้าใบหน้าเฉยชาของคุณชายเว่ยก็อดไม่ได้เผยท่าทีไร้คำจะเอ่ยออกมาลิ่นฉังเฟิงตั้งแต่เจ้าเข้ามาอยู่ในกองทัพใช้เป็นแต่มือเท้าสมองถูกกองทัพกินเข้าไปหมดแล้วหรืออย่างไร คุณชายฉังเฟิงโกรธเขาทำเพื่อใครเล่า นิ้วมือยาวของคุณชายไว้ลูบถ้วยช่ายในมือนิ้วมือของเขาสวยมากไม่ได้เรียวยาวอ่อนนุ่มเหมือนสตรีทว่ากลับเรียวยาวสะอาดสะอ้านราวกับไม่ได้มีแรงมากมายเหมือนดังรูปลักษณ์ของเขาที่ดูไม่เหมือนคนฝึกวรยุทธ์คนที่ไม่รู้จักเขาไม่มีทางรู้ได้ว่าสองมือนี้มีพลังร้ายกาจเพียงใด เจ้าเอาแต่คิดว่าหากพ่ายแพ้แล้วจะเป็นเช่นไร เช่นนั้นหากพวกเราชนะแล้วเล่า ลิ่นฉังเฟิงพูดไม่ออกชนะหรือชนะแล้วหรือเจ้ากำลังล้อเล่นหรือเจ้าอาศัยอันใดเล่าอาศัยทหารสองสามหมื่นที่เซียลี่มอบให้เจ้าทั้งที่ไม่รู้จะเชื่อฟังไหมอย่างนั้นน่าหรือหรือว่าใช้กระบี่ในมือเจ้าตัดคอคนเป่ยหยวนพวกนั้นกันเล่าต่อให้คนเป่ยหยวนเป็นฝูงกระต่ายขาวตัวน้อยกระต่ายน้อยสีขาวนับหลายแสนก็คงกัดเว่ยจวินมั่วให้ตายได้หรือไม่ยิ่งไปกว่านั้นนั่นคือฝูงหมาป่ารู้หรือไม่ เห็นชัดว่าคุณชายเว่ยไม่คาดหวังต่อสมองของคุณชายฉังเฟิงแล้วเงยหน้าหันไปมองเจียนชิวหยางเดิมความคิดของเจียนชิวหยางก็คล้ายกับลิ่นฉังเฟิงเพียงแต่ถูกสายตาเย็นยะเยือกของคุณชายเว่ยมองมาร่างกายชาวาบโดยไม่อาจห้ามได้ทันใดนั้นประกายความคิดพลันปรากฏขึ้นมาในหัวคุณชายพวกเราไม่มีคนแต่คนอื่นมีขอรับ เอ๋ลิ่นฉังเฟิงมึนงง คุณชายเว่ยพยักหน้าอย่างพึงพอใจ ในที่สุดเขาก็ไม่ต้องกังวลว่าผู้ใต้บัญชาของตนจะเป็นเพียงคนโง่เขลาที่นอกจากต่อสู้และสังหารก็คิดอันใดไม่เป็นอย่างไรก็มีสักคนที่พอดูได้ เส้นเลือดบนขมับของคุณชายฉังเฟิงที่กำลังถูกดูถูกมันสมองพลันกระตุก ต้องมีสักวันเขาต้องใช้ดาบแทงจากด้านหลังของเจ้าคนนี้เข้าสักที คุณชายฉังเฟิงเจียนชิวหยางมองลิ่นฉังเฟิงด้วยสีหน้าทะมึน ทำไมหรือคุณชายฉังเฟิงปลายตามอง เจียนชิวหยางเหลือบตามมองคุณชายเว่ยที่นั่งอยู่ด้านข้างท่านเอ่ยออกมาแล้ว คุณชายฉังเฟิงหัวใจเย็นสถานรีบหมุนตัวเดินออกด้านนอกไปข้าจะไปเรียกรวมทหาร เจียนชิวหยางมองม่านที่แกว่งไกวจากนั้นหันมามองคุณชายเว่ยที่อยู่ตรงหน้าลูบจมูกเอ่ยคุณชายคุณชายฉังเฟิงเว่ยจวินมั่วยกมือขึ้นห้ามวาจาของเขาเอ่ยเสียงเรียบออกนอกด่านครั้งนี้เจ้ากับลิ่นฉังเฟิงนำทัพ เจ้ารู้ว่าควรทำเช่นไรใช่หรือไม่ ขอรับเจียนชิวหยางตอบรับหันกลับมาเอ่ยถามเช่นนั้นคุณชายท่าน ข้ามีธุระข้ายังไม่กลับมาห้ามปะทะกับพวกเป่ยหยวน ขอรับ รายงานคุณชายข้าน้อยมีเรื่องด่วนรายงานขอรับนอกกระโจมเสียงองครักษ์คนหนึ่งดังขึ้น เข้ามา องครักษ์ในชุดสีดำแหวกม่านกระโจมเดินเข้ามามองเจียนชิวหยางเล็กน้อยเอ่ยอย่างนอบน้อมเมื่อครู่ได้รับข่าวจากจวนเยี่ยนอ๋องฝ่าบาทมีรับสั่งลดอำนาจของผู้ปกครองเมืองครอบครัวของชีอ๋องถูกคุมตัวเข้าเมืองหลวง เยี่ยนอ๋องขอให้คุณชายระวังตัวด้วยขอรับ ทราบแล้วเว่ยจวินมั่วพยักหน้า อีกทั้งซิงเฉิงจวินจู่เองก็ขอให้คุณชายระวังด้วยด้วยรีบกลับไปขอรับ ใบหน้าเคร่งขรึมของคุณชายเว่ยอ่อนโยนขึ้นมาพยักหน้าเบาๆออกไปเถิด ช่อง Tam Jai To Day ตอนที่เจ็ดร้อยสามสิบแปดออกนอกด่านร่วมมือสาม ขอรับ คืนนั้นกองทัพทหารสองหมื่นนายออกเดินทางในช่องทางลับกระทั่งวิ่งออกไปยังทุ่งหญ้ากว้างใหญ่นอกด่านอีกด้านชายหนึ่งคนกำลังควบม้าฝ่าลมหนาวมุ่งหน้าออกนอกด่านไปตัวคนเดียว เว่ยจวินมั่วไปแล้วหรือ ในกระโจมของเซี่ยลี่เซี่ยลี่นั่งอยู่ประจำตำแหน่งเอ่ยถามเสียงเข้มตรงกลางของกระโจมมีนายทหารชั้นสูงยืนอยู่ นายทหารชั้นสูงมองเซี่ยลี่ จากนั้นมองไปที่ผู้ใต้ที่นั่งถัดจากเซี่ยลี่คนที่อยู่ในชุดทหารธรรมดาแต่นายทหารหนุ่มกลับมองเห็นเนื้อผ้าชั้นดีปักเลื่อมทองโผล่พ้นออกมาจากชุดผ้าหยับนั่นนั่นคือ รายงานท่านแม่ทัพแม่ทัพไว้ออกเดินทางแล้วขอรับ ลิ่นฉังเฟิงและเจียนชิวหยางเล่าเซี่ยลี่เอ่ยถามไม่เอ่ยไม่ได้ว่ารอบตัวเว่ยจวินมั่วนั้นเป็นศูนย์รวมของยอดฝีมืออีกทั้งกองทัพต้าเซี่ยยังเป็นพื้นที่ที่นับความดีความชอบตามจำนวนศีรษะ มีเว่ยจวินมั่วอยู่แน่นอนว่าไม่มีใครกล้าแย่งความดีความชอบของผู้ใต้บังคับบัญชาของเขา ดังนั้นในระยะเวลาหนึ่งเดือนกว่าๆนายทหารน้อยใหญ่ผู้ใต้บังคับบัญชาองค์เว่ยจวินมั่วต่างพากันล่าศีรษะเลื่อนขั้นกันเป็นว่าเล่นผู้ที่มีความโดดเด่นหนึ่งในนั้นคือลิ่นฉังเฟิงอและเจียนชิวหยางสองคนนี้แม้จะติดตามเว่ยจวินมั่วมาจากจีนหลิงความมาดีความชอบในกองทัพเริ่มต้นจากศูนย์แต่เพียงไม่นานก็สามารถเลื่อนขั้นเป็นผู้บังคับการกองพันแล้วหากมิใช่เพราะถูกเซียลี่และผู้ที่เป็นนายทหารชั้นสูงกดเอาไว้คงเตะนายทหารชั้นสูงพวกนั้นออกแล้วทำหน้าที่นั้นเองไปแล้ว นายทหารชั้นสูงพยักหน้าไปหมดแล้วขอรับผู้ใต้บังคับบัญชาของแม่ทัพไว้เหลือเฝ้ากระโจมเพียงไม่กี่คนขอรับ ชายหนุ่มที่นั่งอยู่ตรงนั้นเอ่ยขึ้นแม่ทัพเสียคนเหล่านั้นควรนายทหารชั้นสูงพบว่าเสียงของคนผู้นี้แหลมเสียดหูยิ่งนัก จากนั้นมองไปยังใบหน้าที่เกลี้ยงเกลาของเขาหัวใจพลันกระตุกพลันรู้ฐานะของผู้มาใหม่บ้างจากนั้นเงยหน้ามองไปยังเซี่ยลี่ดวงตามีแววสับสนอยู่ในนั้นหลายส่วน เซี่ยลี่เบนหน้าหลบสายตาของผู้ใต้บังคับบัญชาเอ่ยเสียงเข้มขัดวาจาของคนผู้นั้นไม่จำเป็น เพียงไม่กี่คนไม่อาจสร้างเรื่องใหญ่โตได้ แม่ทัพเซี่ยชายวัยกลางคนเสียงดังขึ้นเอ่ยเว่ยจวินมั่วเจ้าเล่ห์เพทุบายไม่ควรนิ่งนอนใจ ปังมือขวาของเซี่ยลี่ตบลงบนโต๊ะอย่างแรงชายผู้นั้นยังเอ่ยไม่ทันจบพลันถูกขัดจนคอแข็งขึ้นมาได้ยินเพียงน้ำเสียงเย่หยินของเซี่ยลี่เอ่ยนี่คือกองทัพทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในการตัดสินใจของข้าแม่ทัพไว้รับคำสั่งนำทัพออกไปแล้วทหารเพียงไม่กี่นายจะนับประสาอันใด ข้าเซี่ยลี่มิได้ไม่เอาไหนถึงขั้นต้องกลัวทหารอารักขาเพียงไม่กี่คน ใบหน้าของชายวัยกลางคนบิดเบี้ยวเซี่ยลี่ไม่กลัวนั่นจะบอกว่าเขากลัวอย่างนั้นหรือกัดฟันเอ่ยท่านแม่ทัพปรีชาสามารถคนเหล่านั้นมิใช่ทหารอารักขาอันใดเท่าที่รู้คนเหล่านี้ล้วนเป็นอดีตมืออสังหารวังจือเซียวทั้งนั้นหรือว่าท่านแม่ทัพจะคิดว่าเยี่ยนอ๋องนั้นวางใจส่งหลานชายเข้ามาอยู่ในกองทัพของท่านจริงอย่างนั้นหรือเกรงว่าไม่รู้เมื่อไรชีวิตของท่านจะต้องตายอยู่ในมือของทหารอารักขาเหล่านั้น เซี่ยลี่เอนตัวพิงพนักเก้าอี้อย่างไม่พอใจเอ่ยเสียงเรียบหากเป็นเช่นนั้นชะตาชีวิตของข้าคงมีเพียงเท่านั้นแล้ว ถือว่าชดใช้แก่ทหารที่ต้องออกนอกด่านเหล่านั้นเถิดฮ่องเต้ต้องการสังหารเว่ยจวินมั่วเขาไม่ขัดต่อให้เป็นวิธีน่ารังเกียจเพียงใดเขาก็ไม่สนการเป็นข้าราชบริพารก็ต้องทำเพื่อฮ่องเต้ใช่มิใช่หรือแต่ว่าการเป็นแม่ทัพ เพื่อคนคนเดียวต้องส่งนายทหารใต้คับบัญชาของตนไปตายกว่าสองหมื่นคนเซี่ยลี่มองสองมือที่วางอยู่บนโต๊ะด้วยสายตาว่างเปล่า เขาสมควรเป็นแม่ทัพจริงหรือ เซี่ยลี่ไม่ยอมชายวัยกลางคนผู้นั้นจึงต้องหุบปากลงเอ่ยเสียงเย็นหวังว่าแม่ทัพเซี่ยจะไม่เสียใจภายหลังต่อการตัดสินใจในวันนี้ นี่เป็นเรื่องของข้าฝ่าบาทให้เจ้ามาถ่ายทอดคำสั่งเท่านั้น มิได้ให้เจ้ามาชี้มือสั่งข้าเซี่ยลี่เอ่ยเสียงเย็น ชายวัยกลางคนลุกขึ้นทันทีเอ่ยด้วยวาจามาดร้ายในเมื่อเป็นเช่นนี้ท่านแม่ทัพก็ทำตามใจท่านเถิดเอ่ยจบพลันสะบัดแขนเสื้อเดินออกไปทันที เซี่ยลี่โบกปัดมือด้วยความเหนื่อยล้าเอ่ยเจ้าก็ออกไปเถิดเรื่องคืนนี้อย่าได้เอ่ยกับคนนอก นายทหารหนุ่มอึกอัก ในที่สุดจึงถอนหายใจเบาๆยกมือประสานเอ่ยลาท่านแม่ทัพ ในกระโจมใหญ่เหลือเพียงเซี่ยลี่ที่นั่งมองตะเกียงเพียงลำพังเนิ่นนานก่อนจะทอดถอนหายใจออกมา นอกด่านกำแพงลมหนาวพัดผ่านในยามเดือนสิบหิมะโปรยปรายยามค่ำคืนความหนาวเหน็บปะทะผิวกายแทงลึกลงไปถึงกระดูกพื้นที่ลาดเอียงแห่งหนึ่งในเขตทุ่งหญ้าถูกจับจองเป็นค่ายพักชั่วคราวอันเงียบสงบค่ายทหารที่ไม่มีการจุดไฟแม้เพียงนิดเงียบสงัดราวกับตายไปแล้วลิ่นฉัดงงเฟิงยืนอยู่นอกกระโจมใหญ่เงยหน้าขึ้นไปมองท้องฟ้าที่มืดมิดอากาศนับวันยิ่งหนาวขึ้นอากาศนอกด่านกำแพงนี้ช่างเป็นอากาศที่คนยากจะทานทนได้หากไม่ใช่เพราะติดตามเว่ยจวินมั่วยามนี้คุณชายอย่างข้าอาจกำลังร่ำสุรามีความสุขอยู่ในโยโจกอดซ้ายโอบขวาถึงจะถูก เจ้าบ้าเว่ยจวินมั่วพวกเรารออยู่ที่นี่ตัวเขากลับไปท่องเที่ยว เสียงหัวเราะทุ้มต่ำดังขึ้นด้านหลังเจียนชิวหยางเดินออกมาจากด้านในยิ้มพลางเอ่ยคุณชายฉังเฟิงกำลังบ่นอยู่คนเดียวอีกแล้วหรือคุณชายออกเดินทางคนเดียวเกรงว่าคงอันตรายกว่าพวกเรากระมัง พวกเขาออกเดินทางจากด่านกำแพงมาเจ็ดวันได้ทำตามคำสั่งของคุณชายเลี่ยงต่อการปะทะกับทหารไปหยวน ดังนั้นพวกเขาจึงต้องระมัดระวังอยู่ให้ห่างค่ายของทหารไปหยวนไปทางทิศตะวันตกปะทะกับทหารไปหยวนที่เฝ้าประจำการอยู่ตามทุ่งหญ้าบ้าง โชคดีที่ยามนี้ทหารทั้งหมดดูเหมือนกำลังต่อสู้กับกองทัพโยโจอยู่ที่เขตชายแดนเหลืออยู่ในเขตทุ่งหญ้าไม่มากขอเพียงพวกเขาไม่กล้าหาญไปข่มขู่พวกไปหยวนกองทัพไปหยวนก็ไม่คิดจะหันมาต่อสู้กับพวกเขามิเช่นนั้นการทำลายล้างกองทัพคงกลายเป็นจุดจบทางเดียวของพวกเขา ฟังคำของเขาลิ่นฉังเฟิงทำได้เพียงถอนหายใจเอ่ยเจ้าว่าตอนนี้เว่ยจวินมั่วไปอยู่ที่ใดแล้ว เจียนชิวหยางเอ่ยคุณชายทำการใดข้าน้อยไหนเลยจะคาดเดาได้ ลิ่นฉังเฟิงย่นจมูกหันกลับมามองสำรวจเจียนชิวหยางเล็กน้อยเอ่ยไม่รู้หรือรู้จักกันมานานเพียงนี้ข้าไม่เคยรู้มาก่อนว่าเจ้าจะมีความคิดลึกซึ้งเพียงนี้ คุณชายฉังเฟิงชมเกินไปแล้วขอรับเจียนชิวหยางเอ่ย ไม่เพราะเจ้าถ่อมตัว ทั้งสองเงียบไปชั่วครู่มองสบตากันและยิ้มออกมาโดยไม่อาจควบคุมได้ ลิ่นฉังเฟิงมองไกลออกไปในความมืดมิดลอบถอนหายใจอยู่ในใจเว่ยจวินมั่วเจ้าอย่าได้เอาชีวิตของเจ้าไปทิ้งเสียเล่าแม้แต่บุตรชายยังไม่ได้เจอคงน่าสงสารคุณชายอย่างข้าคงจะร้องไห้ให้เจ้า คุณชายเว่ยที่ถูกคุณชายฉังเฟิงรำพันถึงอยู่นั้นกำลังถูกกลุ่มคนล้อมเอาไว้คุณชายเว่ยกวาดตามองคนที่ถืออาวุธจ้องเขม็งมายังตน หันไปมองชายร่างกำยำนั่งอยู่บนที่นั่งด้านบนชายผู้นั้นเองก็มองสำรวจเว่ยจวินมั่วเห็นเขายังคงนิ่งทั้งๆที่ถูกล้อมเอาไว้ราวกับคนเหล่านั้นเป็นเพียงท่อนไม้ดวงตาฉายแววสนอกสนใจขึ้นมาส่งสัญญาณให้คนเบื้องล่างระวังตัว ท่านเป็นใครบุกเข้ามาในเผ่าวัวตัวหลี่ของข้า เว่ยจวินมั่วเอ่ยรองผู้บัญชาการกองกำลังเมืองโยโจเว่ยจวินมั่ว อ้อชายหนุ่มเลิกคิ้วเห็นชัดว่าประหลาดใจต่อตัวตนของเว่ยจวินมั่วที่แท้ก็เป็นแม่ทัพเว่ยไม่รู้ว่าท่านแม่ทัพมาครั้งนี้เพื่อการใดหรือเขาพอรู้จักกองทัพของต้าเซี่ยอยู่บ้างชายหนุ่มตรงหน้าอายุยังน้อยมากได้เป็นถึงรองผู้บัญชาการนับว่าน่าตกใจ เว่ยจวินมั่วเอ่ยต้องการทำข้อตกลงกับท่าน ขอบคุณทุกคนที่ติดตามช่อง Tam Jai To Day นะคะ